เริ่มเข้าขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้ นำกระดาษทิชชู่หรือผ้าสะอาดนะครับ มาเช็ดกระจกเพื่อทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่นมาติดอยู่ที่กระจกนะครับ หลังจากนั้นก็เอาสติกเกอร์มาแปะนะครับ โดยจะเริ่มจากด้านข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเอากระดาษทิชชู่มาลูดๆ พยายามอย่าให้ลมเข้าให้มากนะครับ หลังจากแปะครบแล้วก็ เอาเอาสติกเกอร์นะครับ ที่ติดอยู่กับพื้นนะครับ ค่อยๆแกะออกออกมาทีละส่วนทีละส่วน เพื่อจะได้ดึงมาแปะข้างหลังนะครับ พอเราเอามาแปะข้างหลังแล้วก็คือให้แปะทีละข้างนะครับ แปะแปะพยายามอย่าให้ลมเข้านะครับ ถ้ากลัวมันลมเข้าก็ตัดตรงมุมเพื่อจะได้ให้มันสะดวกขึ้น ส่วนนี้คือรูปที่ผมจะใช้ตัดนะครับ และนี่คือส่วนตอนที่เริ่มตัดนะครับ พยายามตัดค่อยๆตัดอย่างประณีตนะครับ ให้เริ่มค่อยๆแกะขอบนะครับ ค่อยๆตัดไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ตรง รูปจะเสียหายนะครับ เวลากัด อันนี้ก็คือตัดที่ตัดเสร็จแล้วนะครับ ที่ข้างล่างไม่ค่อยสวยก็เพราะว่าเพราะว่าตอนลงกาวนะครับ ลงกาวไปแป๊บเดียวแล้วก็เริ่มเลย เพราะว่ากาวมันยังไม่แห้งดีนะครับ เลยดูเละ หลังจากนั้นก็เริ่มให้เอาดินน้ำมันครับ มาแปะ แปะรอบๆรูปเรานะครับ ให้เป็นกำแพงขึ้นนะครับ เพื่อป้องกันให้ไม่ให้ น้ำแกะกระจกนะครับไหลออก พยายามพยายามแปะให้แน่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันน้ำมันจะลอดออกได้ พอเราแปะเสร็จแล้วก็ให้เอาน้ำยานะครับ เทลงไปในรูปเลย ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็พยายามเขี่ยทุกๆสาม สามสิบ สามสิบนาทีนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้เกล็ดไอ้กระจกนะครับ มันเข้าไปอยู่ข้างในนั้น